ยังอยู่ที่การเบื่อผู้คนค่ะ ไม่อยากเจอใครค่ะ สองตอนก่อนหน้านี้ครูว่าเรื่องของการ อ่ะ อันดับแรก อ่ะ คลิปแรกนะ เรื่องของการทำงานที่เกี่ยวกับการ service ผู้คน เบื่อลูกค้า เบื่อคน เบื่อลูกค้างี่เง่า เบื่อการบริการ เบื่อการที่ต้องมานั่งขอโทษตลอดเวลา อันนั้นคลิปที่หนึ่ง อันที่สองก็คือว่าการที่เราไปอยู่ในสังคมที่มีคนเมาท์มอย เช่น เอ่อ ตามคลับต่างๆ ฟิตเนส ยิม เอ่อ สถานที่ที่เราไปเจอคนแล้วเขามามากหน้าหลายตา บางคนมาหาผลประโยชน์ บางคนมาหาลูกค้า บางคนมาเมาท์มอย บางคนแค่เหงา ไอ้คนที่แค่เหงาเราต้องการมีเพื่อนแท้เนี่ย พอมาเจอตรงนี้ปั๊บรู้สึกโอ้โหสังคมทำไมมันน่ากลัวจังเลย หันหลังให้กันก็นินทากันแล้ว เออ เราก็เลยอยากมีเพื่อนใช่ไหม แต่อยากมีเพื่อนที่จริงใจนะคะ ที่จริงอย่างที่ครูบอกนะ ตอนท้ายคลิปที่แล้วนะ ที่ครูบอกว่าถ้าเราอยากมีเพื่อนที่จริงใจ แน่นอนค่ะ เขาจะไม่พูดเก่ง เขาไม่มาแบบ รู้จักคนไปทั่วเลย เราก็จะต้องหาคนที่คุณสมบัติของคนที่จริงใจเนี่ย คนพวกนี้จะคิดดีพูดดีทำดีใฝ่ดี มีคุณสมบัติเป็นบัณฑิต และมักจะไม่เจาะแจ๊ะ ดังนั้นถ้าเราอยากให้เขามาได้เขามาเป็นเพื่อนเราอยากได้คนอย่างนี้ เราอาจจะต้องเป็นฝ่ายเปิดไง เราอาจจะต้องเป็นฝ่ายคุยกับเขาก่อน อืม ไปคุยกับเขาก่อน ซึ่งไม่ ไม่ ไม่ต้องไปกลัวว่าเสียฟอร์มอะไร เพราะว่าคนที่ คนที่เขาแบบเป็นคนคิดดีพูดดีทำดีใฝ่ดี คนที่เป็นบัณฑิตเนี่ย มักเขาจะมีคุณสมบัติแบบนี้อยู่แล้วค่ะ เขาอาจจะอยากคุยกับเรา แต่เขาขี้เกรงใจ หรือว่าเขาขี้อาย เขาไม่กล้าแสดงออก เขาไม่รู้จะเริ่มยังไง หรือเขาอาจจะกลัวว่าเราจะกลัวว่าเขาเป็นมิจฉาชีพ หรือก็แล้วแต่ เราก็อาจจะต้องเป็นฝ่ายเปิด อืม คุยก่อน ก็ไม่มีอะไร ก็อาจจะคุยสัพเพเหระ สมมติเรามาฟิตเนส เราก็อาจจะแบบ เอ่อ ถามเขาว่า เออ เนี่ยนะ เอ่อ ใช้เครื่องนี้ยังไง หรือว่า เออ บ้านอยู่แถวไหน มาลำบาก เออ วันนี้ฝนตกนะ คือมันต้องมีวิธีที่เราจะไป make เอ่อ make friend กับเพื่อนเหล่านี้ ค่อยๆคุยกับเขา เราจะ เขาอาจจะแบบ คนที่เขาเป็นเพื่อนแท้นะ เออ ส่วนใหญ่เนี่ยนะ จะบอกให้ตอนที่เราคุยใหม่ๆ เขามัก เรา เอ่อ ถาม เขาเรียกอะไรนะ ถามคำตอบคำ เราอาจจะคิดว่าเขาไม่อยากคุยกับเราหรือเปล่า แต่จริงๆไม่ใช่ค่ะ บางคนเนี่ยเขาไม่ได้มีลักษณะ จ๊ะๆๆๆๆๆๆ อย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะไม่รู้จะคุยอะไรกับเราไง นึกออกไหม ไม่รู้จะคุยอะไรกับเรา ไม่ใช่คนคุยเก่ง บางคนเป็น introvert บางคนเป็นคนที่ไม่ ไม่ใช่ว่ากลัวสังคมนะ แต่เขาเข้าสังคมไม่เก่ง ซึ่งตรงนี้มันอาจจะเป็น character ของเขาตั้งแต่แรกเลย introvert หรืออะไรก็แล้วแต่อาจจะเป็น character เขาตั้งแต่แรก หรือ หรืออาจจะเกิดจากการเลี้ยงดูที่ เอ่อ พ่อแม่สมัยก่อน ต้องบอกว่าพ่อแม่สมัยก่อนนะ ตั้งแต่ gen ก่อนหน้านั้นนะ บางทีพ่อแม่สมัยก่อนจะเป็นแบบ อย่าเถียง นี่ผู้ใหญ่พูดกัน อะไรอย่างเงี้ย เอาจริงๆนะ เออ เรื่องของผู้ใหญ่ไม่ต้อง เงียบๆ เนี่ย มันก็ทำให้เขา คนเด็กคนนั้นโตขึ้นมาเป็นคนที่แบบว่าไม่ชอบออกความเห็น ไม่ชอบพูด เพราะว่าถูก ถูกสั่งว่าไม่ให้พูด ไม่ให้ออกความเห็น เรื่องของผู้ใหญ่เด็กไม่ ไม่เกี่ยวอะไรเงี้ย ก็มี มีค่ะ บางคนก็จะรู้สึกแบบ ไม่ ไม่อยากพูดอะไร กลัวพูดแล้วโดนตัดสิน กลัวพูดแล้วผิดอะไรเงี้ย เอ่อ บาง บาง บางที บางทีเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาไม่อยากพูด เขาก็เลยไม่อยากเจอ ไม่ ไม่ใช่ไม่อยากมีเพื่อนนะ เขาอยากมีเพื่อน แต่เขาไม่รู้วิธีจะคุยกับเรา เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะไปเปิดกับเขา คุยกับเขา เออ วันนี้เดี๋ยวจะมีคลาสนี้นะ เข้าด้วยกันไหม เดี๋ยว เดี๋ยวครู คลาสโยคะครูถือศีลนะ อืม เดี๋ยว เออ เรา เราปูเสื่อเดี๋ยวเราจองให้นะ อะไรอย่างเงี้ย ก็แบบประมาณแบบ คือค่อยคุยกับเขา แรก ๆ จะถามคำตอบคำ แล้วมันจะค่อย ๆ คุยมากขึ้น แล้วคุณเชื่อไหม แล้วคุณเจอเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์หมายความว่าเวลาคุณเจอ introvert คนหนึ่งนะ วัน ๆ เนี่ยคนนี้ไม่พูดกับใครเลยนะ แต่คุณรู้ไหมว่าพอเวลาคุณรู้จักเขาจริง ๆ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณพูดมากจังเลย คือ เพราะว่าคนที่เป็น introvert นะคะ คนเหล่าเนี้ย เวลาเขาไม่ไว้ใจใคร เขาก็ไม่ไว้ใจค่ะ แต่วันที่เขาไว้ใจเขา เขาจะพูดแล้วเขาจะพรั่งพรู แล้วคุณรู้ไหมว่าคุณโชคดีแค่ไหนที่คุณได้เป็นเพื่อนกับคนเหล่านี้ เพราะอะไรรู้ไหมคะ คนที่มี คนที่มีเพื่อนน้อย คนที่ไม่ค่อยพูดกับใคร คนที่ เอ่อ ไม่ค่อยไว้ใจใครเนี่ยนะคะ คนเหล่าเนี้ย ถ้าใครที่เข้าไปในใจเขา ถ้าคุณไปเป็นเพื่อนเขาเนี่ย เขารักคุณจริง ๆ ค่ะ ถ้าเขาเปิดใจให้คุณนะ เขาจะจริงใจกับคุณ เขาจะไม่เสแสร้งกับคุณ ถ้ามีอะไรดี ๆ เขาก็จะแนะนำคุณ เขาจะพยายาม เอ่อ เรียกว่า เหมือนเพื่อนแท้อะ เออ จริง ๆ เหมือนเพื่อนแท้ เพื่อนแท้หายากเพราะอะไร เพราะว่า เราจะไปเจาะเขา เขาก็ไม่เจาะเรา เออ เรา เรา เราก็เกรงใจเขา เขาก็เกรงใจ เหมือนกับคนเงื้อง่าราคาแพง คุณแบบเวลาคุณไป เอ่อ ฟิตเนสเนี่ย ครูเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกัน เพราะตอนนั้นครูเข้าไป เอ่อ ฟิตเนสที่ขึ้นด้วยตัว F นานแล้วนะ สมัยก่อนน่ะ แน่นอนค่ะ ครูก็เป็น หนึ่ง คนที่ไม่ชอบกลุ่มใหญ่ที่ ไอ้สายเม้าท์มอยอะ มัน มันมี ไอ้สายเม้าท์มอยคุณไม่ต้องห่วงค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในวงการไหน ทำงานที่ไหน ไปที่ไหน คลับไหน ๆ พวกเม้าท์มอยมีอยู่ทุกที่ค่ะ เป็นแบบสิงสถิตทุกที่เลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราไม่ชอบคนเหล่านี้ แน่นอนเราก็จะเป็นคนที่เงียบ ๆ ใช่ไหม ส อ่า ครูก็จะมองหาเพื่อนที่เงียบ ๆ ด้วยกัน สังเกต ครูจะสังเกตว่าคนที่เงียบ ๆ ด้วยกัน ครูก็เจอคนหนึ่งผู้หญิงเป็นชาวต่างชาติ เขา เขาเหมือนครูเลย คือเข้าไปแล้วก็เล่นอย่างเดียว อย่างครูจะ ครูจะใช้ลู่วิ่ง เพราะครูไม่มีเวลาเข้าคลาส เนื่องจากว่าครูเองก็สอนโยคะ เดินสายสอนตามโรงแรม ตามโรงพยาบาล คือครูจะสอนหลายที่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ครูก็จะหาเวลาที่เป็นระหว่างวัน เออ ก็ปะ ไปวิ่ง เพราะว่ามันเป็น cardio ไง เออ ครูก็จะวิ่งประมาณครึ่งชั่วโมงนะ เสร็จแล้วก็อาบน้ำกลับเลย แบบนี้เลย แล้วก็เจอผู้หญิงคนหนึ่งที่มีลักษณะแบบครูเนี่ย ไปถึงปั๊บเขาไปเล่นเครื่องเล่นอะไร แล้วก็กลับเลย แล้วก็เจอกันตรง เอ่อ ที่จอดรถ ก็เลยคุยกัน เออ เธอเหมือนฉันเลยนะ เออ เนี่ยฉัน เอ่อ ผู้หญิงคนนั้นก็บอกว่าเขาก็ไม่ค่อยชอบเข้ากลุ่มใหญ่เหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยกลายเป็นเพื่อน สนิทกันไปเลย อืม ก็เลยถามว่า เออ เป็นยังไง แล้วก็คุยกันเรื่องส่วนตัว คุยกันนอกรอบ ไม่ได้คุยกันที่ฟิตเนสนะ เนี่ย แล้วเขาเป็นเพื่อนที่ดีมาก มีอะไรก็แนะนำ ครูก็แนะนำเขาในส่วนนั้นส่วนนี้ เขาก็ นี่ไง คือเวลาเราได้เพื่อนแบบเนี้ย เราจะได้เพื่อนที่ดีและจริงใจ อืม จริงใจแบบเปิดใจคุณกันได้ทุกเรื่อง และครูไม่เคยห่วงว่าเวลาครูเล่าอะไรให้เขาฟัง แล้วเขาจะไปเล่าให้คนอื่นฟัง หรือเขาเล่าอะไรให้ครูฟัง แล้วครูจะไปเล่าให้คนอื่นฟัง เพราะเราเงียบทั้งคู่ จริงๆครูคือหลายคนที่ดูคลิปครูจะรู้รู้สึกว่าครูเหมือนคนพูดเก่งไม่ใช่ค่ะอันนี้คือครูต้องพูดไง อืมมันเป็นมันเป็นอาชีพครูอะถ้าครูไม่พูดอะ คนเขาจะรู้สึกดีไหม เขาจะออกจากหลุมดำได้ไหมครูจะแนะนำให้เขาหายใจให้ช้าและลึกครูจะแนะนำให้เขาปรับคลื่นสมองครูจะแนะนำให้เขามี mindset หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าให้เขาจัดการกับปัญหาแก้ปมครูโคตรครูทำไม่ได้ถ้าครูไม่พูดเพราะนั้นเนี่ยจริงๆการพูดของครูเนี่ยการที่ครูทำคลิปอยู่เนี่ยมันเป็นหน้าที่มันเป็นอาชีพมันเป็นเราต้องเป็นมืออาชีพเราต้องช่วยให้คนนั้นออกมาจากหลุมดำดึงเขาออกมาให้เขามีแรงบันดาลใจให้มีกำลังใจให้เขาออกจากความซึมเศร้าแล้วอะไรก็แล้วแต่ครูเลยต้องพูดเก่งไงก็เลยต้องพูดแต่จริงๆแล้วชีวิตจริงครูเป็นคน เงียบมากค่ะ เพื่อนครูที่ดูคลิปนี้อยู่คงฮาคงตลก <laughs> หลายคนที่แบบตลกว่าเฮ้ย ไม่อะฉันไม่เห็นว่าก็เพราะอะไรเพราะว่าคนที่สนิทกับครูอะคือคนที่ครูไว้วางใจ คือคนที่ไม่ไม่มีใครนินทาใครทุกคนนิสัยเหมือนกันหมดคือตรงๆห้าวๆอะเพราะนั้นเขาก็เลยคิดว่าครูพูดเยอะเออแต่ในในในสังคมที่แบบครูไม่รู้จักเนี่ยไม่พูดค่ะไม่ใช่หยิ่งด้วยนะมันเป็นแบบนี้จริงๆเออจะไม่ใช่แบบจ้อแจ๊จ้อแจ๊จ้อแจ๊รู้จักแบบโอ้ยรู้จักคนเต็มไปหมดเลยคนนั้นฉันก็รู้จักคนนี้ก็ฉันรู้จักฉัน connection เยอะแยะไม่ใช่อย่างนั้นเพราะนั้นเนี่ย ชีวิตครูครูก็เลยรู้สึกว่าอันอันนี้อันนี้ขอพูดเรื่องส่วนตัวนิดนึงนะครูรู้สึกว่าครูโชคดี โชคดีที่ คนที่ครูเรียกว่าเพื่อน ที่อยู่ในวงของครูเนี่ยมีน้อยค่ะ หลักหน่วยหรือหลักสิบต้นๆไม่ไม่ครูไม่ได้มีเพื่อนเป็นร้อยเป็นพันนะเอออาจจะมีบ้างแบบแบบคนมา add ไลน์อย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของของคนไข้เอ่อเรื่องงานเรื่องเอ่องานสอนอะไรเงี้ยแต่ครูมีเพื่อนน้อยมากแต่เพื่อนครูดีทุกคนบอกเลยเพื่อนครูดีทุกคน คือเราเหมือนจริงๆมันเหมือนแรงดึงดูดหรือเปล่าอืมแรงดึงดูดถ้าเราอยากได้เพื่อนจริงใจบางคนบอกอยากได้เพื่อนจริงใจ แต่คุณรู้ไหมว่า ถ้าคุณไม่จริงใจคุณก็ไม่ได้เพื่อนจริงใจนะ อืมครูเคยไปคลับแห่งหนึ่งไม่ใช่คลับเป็นเป็นเป็นเหมือนครูไปเรียนตอนนั้นที่ไปเรียนเอ่อวินาศภัย เพื่อจะสอบใบอนุญาตเอ่ออย่างที่ครูหลายคนรู้ว่าครูทำเอ่อไอ้นี่ด้วยขายพวก ประกันอุบัติเหตุไฟไหม้ประกันไฟไฟไฟไหม้เขาเขาเรียกอัคคีภัยเอ่อน้ำทงน้ำท่วมอะไรเงี้ยก็ครูก็ทำเป็นงานเสริมเนื่องจากว่าเอ่อจริงเป็นจะเป็นหลักตรงเนี้ยเพราะว่า เท้าความนิดนึงที่ครูไปทำตรงเนี้ยเพราะว่าตอนแรกอะครูดูแล คนที่เขาแบบ นอนไม่หลับซึมเศร้าวิตกกังวลแพนิคใช่ไหมแล้วเขาจะคิดวนๆกับปัญหาของเขาส่วนใหญ่ที่เจอบ่อยที่สุดคือสามีนอกใจสามีนอกใจเครียดหมกมุ่นคิดวนอยู่อย่างเงี้ย ครูก็เลยพยายามจะดึงเขาออกมาแล้วช่วงนั้นครูก็เลยแบบ เขาไม่มีรายได้ด้วยหลายคนไม่มีรายได้คือสามีทิ้งไปมีเมียน้อยเอาเงินไปเปย์เมียน้อยหมดแล้วก็ไม่ตัวเองก็ต้องรับภาระค่าผ่อนบ้านค่ารถค่าเลี้ยงลูกครูก็เลยบอกเขาว่าเฮ้ยถ้าไม่มีต้นทุนให้ลงทุนประมาณ สามพัน บาทงานอาชีพนี้ลงทุนประมาณ สามพัน บาทค่ะ สามพัน บาทมีค่าอะไรค่าไปสอบ เออ สอบ เอาใบประกาศ เพราะว่าถ้าไม่มีความรู้ขายไม่ได้ ถ้าไม่มีใบตรงนี้ขายไม่ได้ของคปภคือคุณต้องไปสอบเป็นนายหน้านะคะ เป็นนายหน้าวินาศภัย เออ แต่ไม่ใช่ขายประกันชีวิตนะ ถ้าประกันชีวิตต้องไปสอบอีกใบหนึ่งคือนายหน้าประกันชีวิต อ่า บางคนก็เขาสอบสองใบ อันนี้คือไปสอบวินาศภัย สอบเสร็จก็ต้องไปออก อ่า ไปไปลงอบรม ไปจองอบรม เพื่อให้ได้ใบตรงนี้ซึ่งมีอายุหนึ่งปี ต้องต่อปีต่อปี เพราะฉะนั้นพอเขาไปลงทุนก็ประมาณ สามพัน บาททั้งหมด ทั้งทั้งค่าติวค่าอะไรแล้วนะ เขาก็ได้ใบนี้มา ทีนี้เขาก็จะสามารถไปขายประกันรถยนต์ คนมันต้องใช้อยู่แล้ว ไม่ต้องใช้ความพยายามในการขายเยอะ ทุกคนต้องต่อประกันรถยนต์อยู่แล้ว ประกันรถยนต์ ประกันอัคคีภัย ประกันเนี้ย เออเนี่ย ครูก็ดึงเขามาขาย เออ ทีนี้พอครูดึงเขามาขายเสร็จปั๊บ ครูก็เลยเขาต้องไป train ไง เวลาไป train ต้องไปอบรมเกี่ยวกับกฎหมายข้อบัญญัติต่างๆ มาตราโน้นมาตรานี้ไอ้นี่ แล้วก็จะได้มีความรู้ว่าเอ่อ อะไรเคลมได้อะไรเคลมไม่ได้ เพราะบางคนเข้าใจเวลาคนขายตีหัวเข้าบ้านอะเคลมได้หมดเลย พอถึงเวลาเคลมไม่ได้ขึ้นมา มันก็เสียคนนะครูก็ต้องมา train เขา แล้วเวลาที่ครูเข้าไปในกลุ่มเนี้ยไปกลุ่ม train ก็จะเจอคนที่เขาแบบจริงใจก็มี ส่วนใหญ่เขาจะเป็นคนที่แบบเขามองเราเป็นคู่แข่งแต่ครูไม่ได้มองอย่างนั้นครูมองเออถ้าช่วยกัน มีอะไรก็แนะนำกัน ถ้าถ้าเราไปเจอคนเมาส์มอยคนที่แบบว่าเขาเห็นแก่ตัวเขาแบบแบบไม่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 ช่วยเหลือใครนะ แรงดึงดูดอ่ะกฎแรงดึงดูดอ่ะมันจะผลักออกไปเอง เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้ดูใจเอ่อไม่ไม่ค่อยช่วยเหลือใครเป็นคนแบบอะไรเงี้ย แล้วครูก็จะ spot เขาเรียกไปเจออ่ะเหมือนผีเห็นผีอ่ะ เหมือนว่าคนแบบเดียวแบบไหนก็จะเห็นคนแบบนั้น แล้วครูก็จะไปนั่งแล้วครูก็จะเจอคนหนึ่งที่เขาแบบเออเขาเขาก็มาเล่าให้ครูฟังบอกว่าเออนี่รู้ไหมว่ามันมีที่อบรมเรื่องนี้นะเออหัวข้อนี้หัวข้อนี้นะที่นี่เขามาบอกครูว่าที่นี่มีที่อบรมอ่าเป็นความรู้ที่ครูยังไม่มีเออตอนนั้นนะเหมือนกับเป็นอ่าประกันภัยทรัพย์สินเออประกันภัยทรัพย์สินอ๋อประกันภัยแพทย์เวลาที่แพทย์ถูกฟ้องอ่ะเวลาเวลาแพทย์ถูกฟ้อง แล้วเขาถ้าแพทย์ทำประกันไว้อะทางบริษัทประกันอ่ะจะมีเงินก้อนที่ตามวงเงินประกันไว้เวลาเอาไปแล้วก็มีทนายให้ด้วยมีทนายให้แพทย์สู้คดีด้วยเพราะนะก็จะมีแต่ว่ามันต้องไปเรียนที่สาขาเอ่อไปอบรมที่นี่ที่นี่พระรามสี่ซึ่งครูไม่เคยไปเขาก็เฮ้ยครูก็นึกในใจเออคนนี้ดีจังเลยเขาแนะนำสิ่งดีๆให้ครูทีนี้ครูก็เลยแนะนำสิ่งดีๆให้เขาว่าเออนี่นะที่นี่ก็มีอบรมเรื่องนี้เรื่องนี้นะเออเกี่ยวกับไอ้ไอ้รถสันดาปอ่าเป็นเกี่ยวกับว่าวิธีดูแล้วก็เกี่ยวกับกฎหมายใหม่ของรถยนต์ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าก็แนะนำกันไปแนะนำกันมา แนะนำสิ่งดีๆให้กันแล้วเชื่อไหมว่า ทั้งครูทั้งเขาไม่มีเพื่อน <laughs> คืออย่างนี้ คุณอยากได้คนจริงใจ คุณต้องจริงใจก่อน หลายคนนะชอบบอกว่าเฮ้ยเบื่อจังเลยสังคมมีแต่คนไม่จริงใจมีแต่คนหน้าไหว้หลังหลอกมีแต่คนชิงดีชิงเด่นแข่งขันกันไม่มีใครแบบมีแต่คนแทงข้างหลังไม่มีใครจริงใจอันดับแรกคุณต้องถามตัวเองก่อนว่าเราเนี่ย จริงใจหรือเปล่าเพราะบางคนที่เบื่อคนเนี่ยตัวเองก็ตัวเองก็ไม่จริงใจไงคือบางคนเบื่อกับการแสดงการแสดงหมายความบางคนจะต้องพูดจาดีทำตัวแบบเออเหมือนคล้ายๆใส่หน้ากาก เออใส่หน้ากากแล้ว เราใส่ไปเขาก็ใส่กลับ มันมันมันเป็น reflex นะจริงๆมันเหมือนเราตีตีเทนนิสอ่ะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวครูนะเหมือนเราตีเทนนิสเข้ากำแพงอ่ะถ้าคุณฟาดไปแรงเปี้ยงมันก็กลับมาเปี้ยงถ้าคุณฟาดดอกไปเบาๆมันก็กลับมาเบาๆเหมือนกันค่ะถ้าคุณส่งมันสิ่งมันอยู่ที่สิ่งที่เราส่งออกไปถ้าเราส่งความจริงใจออกไป มีโอกาสห้าสิบห้าสิบ ห้าสิบห้าสิบเลยนะที่เราจะได้ความจริงใจกลับมาสมมติว่าครูครูส่งความจริงใจให้คนสองคนมันมีคนจริงใจคนไม่จริงใจใช่ปะถ้าครูส่งความจริงใจให้คนที่เขาไม่จริงใจ เขาจะว่าครูโง่ ครูจะเห็นแล้วว่าเขามองว่าครูโง่ครูก็จะเห็นแล้วไอ้คนนี้ไม่จริงใจเสร็จแล้วไงรู้ปะ ผลักออกไปไง ต่างคนต่าง อ่าคอนเวิร์ตคนละทางเขาก็ไปทางครูก็ไปทางเพราะครูจริงใจแต่เขาไม่จริงใจถูกไหมคะแต่ถ้าเกิดครูไปเจอคนที่สอง ครูก็ส่งพลังงานเดิมเลยส่งพลังงานจริงใจออกไป แล้วเขาก็จริงใจเหมือนกัน นี่ไง เราจะเป็นเพื่อนกันก็เหมือนเคสที่ครูเล่าให้ฟังว่าเอ่อคนนั้นเขาก็เปิดใจกับครูว่าเออเนี่ยมันมีที่อบรมที่นี่นะเพราะปกติบางคนที่เขาหวงวิชาเขาไม่บอกกันเขาไม่อยากให้เราเก่งเขากลัวว่าเราอะไรเงี้ยมันจะมีบางคนเป็นแบบนั้นนี่คนนี้เขามาแนะนำครูครูก็เลยเฮ้ยคนนี้จริงใจว่ะครูก็เลยบอกเขาว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันสอนเรื่องนี้ให้เธอเนี่ยฉันเรียนเรื่องนี้ครูบอกข้อสอบเขาด้วยว่าเนี่ยฉันเพิ่งไปสอบมานะฉันจะบอกให้นะข้อสอบออกอะไรบ้างออกนี่นะมันมีหนึ่งร้อยยี่สิบข้อนี่มันออกเรื่องนี้เรื่องนี้นะข้อสอบตรงนี้เธอระวังนะเราจริงใจเขาจริงใจและเราก็จะมีเพื่อนที่จริงใจแต่ถ้าเกิดครูเห็นแก่ตัว ครูสอบแล้วครูจำข้อสอบได้แต่ครูไม่บอก ก็ไม่รู้สิฉันก็จำข้อสอบไม่ได้หรอกคือครูกลัวเขาได้ดิบได้ดีกว่าครูครูกลัวเขาสอบได้คะแนนเยอะครูกลัวเขาเป็นคู่แข่งครูถ้าครูเป็นอย่างนั้นแล้วครูจะได้เพื่อนจริงใจไหมครูก็ไม่ได้ไงเพราะถ้าครูครูไม่จริงใจแต่เขาจริงใจพอเรามาเจอกันปั๊บเราไม่จริงใจใส่เขาแต่เขาจริงใจเราจะเขาก็จะมองว่าเขาจะเห็นน่ะคือคนที่เขาจริงใจเขาไม่ได้โง่นะเขารู้ว่าเราไม่จริงใจนะถ้าเขารู้ว่าครูไม่จริงใจเขาก็ไม่คบครูไง ต่างคนต่างไปไง นะคนจริงใจเจอคนไม่จริงใจมันต่างคนต่างไป คนไม่จริงใจคนไม่จริงใจมันอยู่ด้วยกันได้นะสายเมาท์มอยไงนินทากันไปนินทากันมาก็อยู่ด้วยกันได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากคนเจอคนจริงใจทำไงรู้ไหมครูสอนให้เลยนี่ประสบการณ์ส่วนตัวครูใช้มาทั้งชีวิตห้าสิบกว่าปีครูเจอแต่เพื่อนดีเพราะว่าเราใส่ความจริงใจไปก่อนไม่ต้องกลัวว่าใครจะมองว่าเราโง่ ไม่ต้องกลัวว่าใครจะมองว่าอีนี่โง่จังเลยแบบเสียเปรียบปล่อยให้เขาทำไมเอาข้อสอบไปบอกเขาทำไมเออไปไปติวให้เขาไม่กลัวเขาได้ดิบได้ดีกว่าแล้วไม่คุณสาดความจริงใจออกไปถ้าคนไม่จริงใจเขาจะเดินออกไปเองค่ะ เออเขาจะหลอกใช้เราเขาจะได้ประโยชน์จากเราแล้วเขาเดินออกไปเองและเราจะเหลือแต่เพื่อนที่จริงใจแต่เราต้องจริงใจไว้ก่อนนะ ห้าสิบห้าสิบแต่ถ้าเราไม่จริงใจเราจะไม่เจอเพื่อนแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคเวลาในคลิปหมดแล้ว ใครต้องการแอดไลน์ปรึกษาครูศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สี่ ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งค่ะ